อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุโรกิกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้นอนก็สามารถเข้ามาทักทายหรือกดไลค์กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผม ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องเล่ายามเช้าอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง Cameraman ของจักรวาล Skibidi กันนะครับผม ซึ่ง Cameraman นะครับ เป็นตัวเอกหลักของซีรีส์ Skibidi Toilet เป็นศัตรูหลักของห้องน้ำ Skibidi ตากล้องเป็นสมาชิกกลุ่มแรก หรือหัวหน้าฮาร์ดแวร์ซีรีส์ต่อสู้กับ Skibidi Toilet มาตั้งแต่ช่วงตอนที่สาม พวกเขารับข้อมูลผ่านผ่าน Cameraman บันทึกการต่อสู้เต็มไปด้วยอันตราย พวกเขาบันทึกวิดีโอสำหรับเจ้าของของช่องที่ทำซีรีส์นี้ด้วยนะครับผม ซึ่งรูปลักษณ์ของ Cameraman จะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นของแต่ละบุคคล คุณสมบัติที่สำคัญเพียงอย่างเดียวคือมีกล้อง ช่างกล้องทุกคนดูเหมือนจะเป็นหุ่นยนต์ที่มีความรู้สึก หรือไซเบอร์เนติกที่มีเจตจำนงเสรีเป็นของตัวเอง พฤติกรรมของพวกมันแตกต่างกันออกไปเป็นรายละบุคคล และทั้งหมดมีความกว้างขวาง ความสามารถและวิธีการต่อสู้ที่แตกต่างกันออกไป จุดอ่อนของพวกเขาเหมือนจะอยู่ที่กล้องบนหัว เนื่องจาก Cameraman ที่ตายไปส่วนใหญ่จะปรากฏตัวพร้อมกับกล้องที่ฉีกออกจากร่างกาย ในขณะที่ Cameraman ที่ได้รับบาดเจ็บกับคนอื่นๆ ทั้งหมดก็ปรากฏโดยที่หัวไม่บุบสลาย นอกจากนั้น Cameraman สามารถฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้ เช่นการตัดแขนขาหรือวงจรขาดการสนับสนุน สิ่งนี้คือความจริงที่ว่า Cameraman ดูเหมือนหัวจะขาดทันทีและง่ายดายเมื่อถูกฆ่า Cameraman มีมียานพาหนะหลากหลายประเภท และอาจจะมีเครื่องจักรที่มีความรู้สึกนะครับผม ซึ่งการสื่อสารนะครับผม Cameraman สามารถสื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูดหรือส่งเสียงใดๆได้ เพราะเขาใช้ท่าทาง เช่นการโบกมือ ชี้นิ้ว แล้วก็ยกนิ้วโป้ง ยักไหล่ ยกนิ้วโป้งลง หรือแสดงนิ้วกลางแสดงความเกลียดชัง ท่าทางเหล่านี้มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป เช่นความชื่นชม การไม่พอใจ การดูถูกดูหมิ่น ซึ่งร่างต่างๆของ Cameraman จะถูกแบ่งออกเป็น แปด ประเภทนะครับผม ซึ่งประเภทแรกก็คือ ขนาดไมโคร ขนาดนี้มีหายาก ซึ่งขนาด size mini ก็คือ จะเป็นขนาดที่หายากที่สุดของกล้อง โดยมีรูปร่างเพียง ห้า วิเลยนะครับผม และถ้าเป็นปกติที่เป็นร่างหลักเลยก็คือ ขนาดนี้เป็นขนาดที่ Cameraman พบบ่อยที่สุด และเป็นขนาดต้นแบบพื้นฐานสำหรับกล้องในอนาคตทั้งหมด ส่วนมาขนาดปานกลางหรือ medium ครับผม ขนาดนี้มันถูกมองข้าม เนื่องจากตรงกลางระหว่าง Cameraman ปกติและ Cameraman ตัวสูง เพราะเขามีความสูงหัวและมากกว่าผู้ชาย Cameraman ปกติด้วย ต่อมานะครับ ที่เป็นขนาดไซส์ใหญ่ครับผม ขนาดนี้เป็นขนาดที่พบมากที่สุดอันดับสองสำหรับ Cameraman และเป็นต้นแบบของ Titan Cameraman Titan Speakerman โดยที่ทั้งสามคนจะมีรูปร่างที่เหมือนกันและคล้ายกันนะครับผม ส่วนไซส์ที่ใหญ่มาก คือทั้งหมดที่กล่าวมาเกี่ยวกับด้านที่แล้วใช้ที่นี่ พร้อมกับขนาดนี้จะสูงกว่าความ สูงกว่าและเทอะทะกว่าที่เป็นส่วนใหญ่ Cameraman ไซส์ยักษ์ครับผมก็คือ Cameraman เป็นขนาดที่ ที่แนะนำ Cameraman แบบไม่มีตัวกล้อง หมายความว่าคน Cameraman ในขณะนี้เป็นกล้องเท่านั้นขณะนี้ยังเกิดขึ้นที่หนึ่งในแง่ของจำนวน Entity ที่ไม่ซ้ำกัน ที่แตกต่างกันในขณะเดียวที่ผู้อยู่อาศัย สิบสอง คนสำหรับขณะนี้ และตัวสุดท้ายเป็นไฮไลท์มากๆเลยก็คือ Titan Cameraman นะครับผม ก็คือ Cameraman ไซส์ยักษ์ก็คือ Cameraman ที่แกร่งที่สุดหนักที่สุดโหดที่สุดและทนทานที่สุดนะครับผม โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับ Cameraman นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบให้ผมเล่าเรื่อง Skibidi Toilet อีก ก็สามารถคอมเมนต์และกดไลค์ ได้เลยนะครับผม และคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืม ติดตามกันนะครับผม